สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชมชุติมณทน์ แสงบัวนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาสอนภาษาเกาหลีกันนะคะ ทั้งหมด แปด มุนบอบ คือเอาจริงๆเนี่ยมันเป็นการสอนแบบที่แบบว่า exclusive สุดๆเลยนะคะ ที่เราจะมารวมกันทั้งหมด แปด มุนบอบอยู่ในคลิปเดียวประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่มุนบอบแรกกันเลยดีกว่านะคะว่าเอ่อมันเป็นเรื่องอะไร เกี่ยวกับอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นอือลีอึนกะโย มันเป็นการประมาณว่าแสดงความสงสัย แสดงเอ่อเอ่อคาดเดาอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการแบบเฮ้ยเขาจะชอบไหม เขาจะแบบมันจะดีหรือเปล่า ใส่นี้มันจะดีหรือเปล่า ไปนี้ด้วยกันไหม ไปอันนั้นด้วยกันไหม ถ้าถ้าให้นี้ไปจะชอบไหม จะกินไหม อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการแบบแสดงความสงสัยหรือการแบบว่าเฮ้ยจะไปนี้ดีปะ อะไรอย่างเงี้ย อ่า มันเป็นได้ทั้งชักชวนหรือว่าการแสดงความสงสัยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเอ่อตัวอย่างกันเลยดีกว่านะคะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะแสดงความสงสัยเนี่ยนะคะ เราจะต้องเขียนรูปประโยคประมาณไหนเนาะ คือเอาจริงๆเนี่ยมันตรงนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ตรงบอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างนะคะ อันแรกนะก็สมมติว่าถ้ามันเป็นฮาดะอะง่ายๆก่อนเลยฮาดะนะคะ แล้วปุ๊บทำยังไงมันถึงจะเป็นการแสดงความสงสัย มันจะเป็นรูปประโยคนั้นได้นะคะ ก็คือการตัดดาออก แล้วเติม เติมอะไร กาโยลงไปนะคะทุกคน คือเอาจริงๆ พอเขียนอย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบ เฮ้ย ทำไร แบบทำไรอะไรอย่างเงี้ย เราจะสามารถสมมติว่าเราจะเขียนว่าแบบ เอ่อเราจะเขียนว่า เอ่อ ยองฮวา อ่ะ ยองฮวา โพดะ อ่ะ แล้วไง แล้วไง เราจะต้องตัดดาออก ตัดดาออกแล้วเติมกายโยลงไป กายโยลงไป แล้วก็จะถามว่า ดูหนังดีไหมอะ อะไรอย่างเงี้ย เราจะแบบ เฮ้ย ดูหนังดีไหม อะไรอย่างเงี้ย เราจะแบบ ดูหนังไหม อะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูอันที่สองกันก่อนไหม อ่า นี่นะคะ เขาถามว่า เอ่อ พรีมี อีซอนมุนึนโชวาฮันกายโย คือเขาถามเนี่ย อันเนี้ย คือจริงๆรูปประโยคหลัก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ประโยคเดิมเนาะ มัน มันเป็นคำว่าฮาดะ อ่า แล้วเขาก็ตัดดาออก แล้วก็เติมอะไร รีอึน เติมรีอึนลงไปนะคะ แล้วก็เติมกายโย มันก็จะเป็นประมาณว่า พีมเนี่ยจะชอบของขวัญอันนี้ไหม แบบถ้าเราให้ไปแล้วอะ พรีมีอิซมุนึนชวนกายโย อะไรมันจะเขาจะชอบหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อมาดีกว่า อ่า สมมุติว่าเป็นตอนนี้ อ่า อเจ ชิเบโทลาคันกายโย เขาจะถามว่า เอ่อ คันกายโย คือรูป รูปเดิมมันจะเป็น คาดะ แล้วก็ตัดดาออกเติมกายโยลงไป มันก็จะกลายเป็นคันกายโยนะคะ ก็จะเลยจะถามว่า ตอนนี้เนี่ย เอ่อ จะกลับบ้านกันไหม อ่า ประมาณนี้ หรืออีกอันนึง อ่ะ อีกอันนึง ก็จะเป็นประมาณว่า โพดะ อ่ะ โพดะ โพดะปุ๊บ แล้วไงตัดดาออกเติม กายโย แล้วก็เติมลีอึนลงไป ซ้ำนี่ เดี๋ยวเรามาดูอันตัวอย่างไง ที่ยกมาไว้สี่อันนะคะ ว่าจะทำได้ไหมนะคะ ว่าให้ให้เห็นภาพชัดมากขึ้นว่าสมมติว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนคำกริยานี้ลงไปเนี่ย เอ่อ เราจะเปลี่ยนเป็นยังไงนะคะ อ่า เดี๋ยวไปดูอันแรกกันก่อน ฮาดะ ฮาดะแล้วไง ตัดดาออก ตัดดาออกแล้วเติมลีอึนและเติมกายโยลงไป จะได้เป็นฮันกายโย อ่า อันต่อมาต่อมา อันต่อมานะคะก็เป็น มานาโย แล้วก็ตัดดาออก แล้วก็เติมลีอึนลงไป เติมลีอึนลงไปปุ๊บ ก็เติมกายโย ก็จะกลายเป็น กลายเป็น กลายเป็น มานันกายโย อ่า ต่อมานะคะ ต่อมา โพดะ โพดะไง ตัดดาออก ตัดดาออกและเติมลีอึน และเติมกายโยลงไป เติมไป เติมไป เสร็จแล้วปุ๊บก็จะกลายเป็นโพลกายโย อ่า อันสุดท้ายละ อันสุดท้ายละ เอ่อ ซาดะ ซาดะแล้วตัดดาออก ตัดดาปุ๊บ แล้วเติมลีอึนและเติมกายโยลงไป จะเป็นยังไง จะเป็นซากายโยนะคะ อ่า เรื่องนี้นะคะ แล้วเวลาถ้าสมมติว่า ถ้าเราเนี่ยตอบไปสมมติว่าเป็น เอ่อ หนังเรื่องนี้เนี่ยมันสนุก เราจะไปดูกันไหม แล้วถ้าสงสัยว่า เอ่อ แล้วเราเนี่ยจะตอบเป็นรูปประโยคแบบไหนดี อะไรอย่างนี้ เรานะคะก็จะไปดูตรงนี้ ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรูปแบบ การตอบ นะ อันนี้คือรูปแบบการตอบนะคะ ทุกคนก็จะประมาณว่า เอ่อ เติมลีอึนกอยโยหรือไปหรือว่าเป็นลีอึนกอชิดะ อ่า ประมาณนี้ ถ้าอยากจะดูว่าเติมยังไง งั้นเดี๋ยวเราไปดูมูลบอกต่อไปเลยแล้วกันนะคะ ว่าเฮ้ยแล้วเราจะตอบเขายังไงดีล่ะ อะไรอย่างนี้นะ อ่า แล้ว มูลบอกต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเอริน กอยโย สอนต่อเลย จบจบ สอนต่อยากลงมา จบนะคะ อ่า ต่อมานะคะ อืรินกอยโยเนี่ย มันจะประมาณว่าจะ อ่า แบบ ฉันจะไปเที่ยว ฉันจะกินข้าว ฉันจะทำการบ้าน ฉันจะนอน ฉันจะออกกำลังกาย ฉันจะอะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบจะ จะ จะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันก่อนเนาะ ว่า อืม ไอ้คำว่าจะของเราเนี่ย มันจะไปอยู่ในส่วนไหนของรูปประโยคนะคะ อ่า ไปดูอันแรกกันเลยแล้วกันเนาะ เอ่อ ฮาอึม ทะเล อิลบูเล 여행은 간 거예요นะคะ คือเรามาดูตรงนี้ก่อนว่ามันจะประมาณว่าฉันเนี่ยกำลังจะไปเที่ยวญี่ปุ่นที่เดือนหน้า จะแบบกำลังจะไป จะไปแล้วอะจะไปแต่ยังไม่ได้ไปก็คือค่ะ คือวางแผนไว้แล้วว่าจะทำสิ่งนี้ในอนาคตก็คือจะไป เพราะฉะนั้นเราและลูกเกียร์ก็คือคาดาถูกไหม เราก็ตัดดาออกและเติมรีอึนลงไป เติมรีอึนลงไปยังไงต่อ เติมกอเยโยลงไป อ่า พอเติมกอเยโยลงไปปุ๊บมันก็จะเป็นจะไป อ่า get feel ไหม เดี๋ยวเรามาดูอีกอันละกัน มาดูอีกอัน อ่า เดี๋ยวเรามาดูนี้ คิมบับเบิร์นมอร์เกนกอยโย คือประมาณว่า เอ่อ ฉันเนี่ยจะกินหมอกเกินจะกินคิม จะกินน้องคิมบับ อ่า จะกิน จะกินแต่ยังไม่กิน เพราะฉะนั้นเรานะคะ คืออันนี้เนี่ย เอ่อ เรา เรามีตัวท้ายอยู่แล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมอื้นลงไป เติมอื้นลงไปแล้วเติมรีอึนลงไปด้วย เพราะฉะนั้นจะเป็นหมอกเงินแทน และพอเราเติมรีอึนลงไปปุ๊บ เราก็จะเติมกอยโยลงไปนะคะ มันก็จะกลายเป็นว่าฉันเนี่ยจะกินคิมบับ อ่า get feel ไหม get feel ยัง เดี๋ยว เออ ลืมพูดไปอีกอย่างหนึ่ง คือจริงๆแล้วเนี่ย นอกจากที่มันจะเป็นการ เอ่อ พูดในสิ่งที่เราจะทำในอนาคตแล้วใช่ไหม เราก็จะพูดเหมือนประมาณว่าเป็นการคาดเดาคำพูดของคนอื่นได้เหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นแบบนั้นจริง เช่นแบบ เขาน่าจะไปเที่ยว เอ่อ แบบ แบบหล่อนน่าจะไปทะเล หล่อนน่าจะไปโรงเรียน อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบพิมพาจะไปทะเลในวันพรุ่งนี้ อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นการคาดเดาคำพูดของเราแบบ เขาน่าจะไปนะ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเกิดว่าเราเขียนแบบนี้ไปแล้วเนี่ย เราจะเติมเป็นรูปแบบ เอ่อ ของเรียนกอยโยยังไงนะคะ อ่า เราไปดูอันแรกกันเลยดีกว่านะคะว่า ฮาดะ ฮาดะ แล้วตัดดาออก เติมรีอึนกอยโยลงไป จะเป็นฮันกอยโยนะคะ ต่อมา ต่อมา มันดึนดะ เราตัดดาออกและเติมรีอึนกอยโย จะเป็นยังไง จะเป็นมันดึนกอยโย คือในรูปแบบที่ว่าเรามีรีอึนอยู่แล้วนะคะ เราจะสามารถเติมกอยโยลงไปได้เลย เราจะสามารถเติมกอยโยลงไปได้เลยนะคะ อ่า ต่อมานะคะก็เป็นชูดะ อ่า เราจะตัดดาออกแล้วเติมรีอึนกอยโยลงไปนะคะ ก็จะเป็นชูกอยโย อ่า ต่อมานะคะ โพดะ โพดะแล้วเนี่ย เราจะตัดดาออกเติมรีอึนและเติมกอยโยลงไปก็จะเป็น พูกอยโยอ่า ไม่ยาก ไม่ยากเลยนะคะ แต่คือเรื่องมันเชื่อมโยงกันอยู่แล้ว แบบ ฉันจะไปกินข้าว ฉันจะไปออกกำลังกาย ฉันจะอะไรอย่างเงี้ย อ่า มันได้อยู่แล้วนะคะ ต่อมาเรื่องต่อมานะคะ คือ รือพุนกิวชิ อ่า คือมันจะมีการใช้อยู่ อ่ะ ถ้าสรุปง่ายๆเลยนะ มันจะมีการใช้อยู่สองรูปแบบ แบบแรกเนี่ยนะ แบบแรกอ่ะ มันจะเป็น เอ่อ สำหรับคำข้างหน้าเนี่ย จะเป็นสระอาหรือสระโอ เราจะใช้เป็นรีอึน เติมรีอึนลงไป คำข้างหน้าแล้วก็เติมลา แต่ถ้าเกิดว่าคำข้างหน้าเนี่ยไม่เป็นสระอาและโอ เราจะเติมรีอึนรอไป มาดูตัวอย่างกันดีกว่า ตัวอย่างเช่น อันนี้นะคะ โนแลพางเงซอชินกูดึนกว่า โนแลลื่นพูลอยโย อ่า มาดู มาดูตรงนี้ พูล อาพู อาดูพูเฉยๆ ทีนี้เนี่ย มันเป็นสระอู ถูกบ่อ่า มันเป็นสระอู เรามาดูนี้ เดี๋ยวมาดูนี้ ถ้ามันไม่ใช่สระอาและโอ เราจะต้องเติม รีอึนรอ เพราะฉะนั้นเราจะเติมรีอึนข้างล่างลงไปและเติมรอ ถูกไหม แล้วก็ตามด้วยโย มันก็จะกลายเป็นพูลอโย ฉันร้องเพลงกับเพื่อนๆในห้องคาราโอเกะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูอีกอันนึงนะคะ ชินกู ชิบิออดีอิน อินจา จริงๆอินจา ขอโทษนะเขียนผิด อ่า เป็นอินจาเนาะ อุ้ย อันเบลเลอร์ อ่า เป็นอินจา ทีนี้ ทีนี้ ชิงกูชิบิออดีอินจามุนไลโอ คือเหมือนประมาณว่า เอ่อ ไม่รู้ว่า ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้ว่าบ้านอะอยู่ที่ไหน เออ ไม่รู้ว่าบ้านอะอยู่ที่ไหน แล้วทีนี้ เอ่อ เราจะมาดูตรงนี้ มันเป็นสระโอ เห็นบอมันเป็นสระโอ เพราะฉะนั้นเรามาดูตรงนี้ อ่า ถ้าเกิดว่ามีสระโอ ถูกไหม เราจะเติมลา และมาดูนะคะ เราเติมรีอึนไปปุ๊บ และเราเติม ลาโยลงไป อ่า แบบนี้แปลว่าถูกต้องนะคะ โอเค รูปแบบนี้ก็จะแปลว่า คือไม่รู้ว่าบ้านของเพื่อนเนี่ย เออ อยู่ที่ไหน ออดี เออ อยู่ที่ไหน อะไรอย่างเงี้ย เราก็ จะไปต่อ กันเลยดีกว่านะคะ ที่เรื่องที่สี่ เรื่องที่สี่เนี่ย จะประมาณว่า แบบมันเหมือน ประมาณว่าการเอารูปประโยคคือเรามีประโยคแรกมันจะทำให้ประโยคประสบสู่ประโยคต่อไปได้ เช่น เดี๋ยวอ่ะมาไปดูไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงนะอ่ะเช่น เอ่อ 사고 싶은데 돈이 없어요 คือประมาณว่า ฉันเนี่ยอยากจะซื้อมาก แต่ว่าไง แต่ว่าไม่มีเงิน เอออยากซื้อมากแต่ว่าไม่มีเงิน แล้ว ทีเนี้ย อ่ะเรามาดู เราเนี่ยอยากซื้อ เราอยากซื้อมาก แต่ นี่แต่มาแล้ว แต่ แต่ว่าไม่มีเงิน มันประโยคแรกของเรานะคะก็คืออยากซื้อ อยากซื้อประโยคที่สองคือไม่มีเงิน และมีคำว่าแต่เข้ามาแทรกแซง เข้ามาแทรกแซงลงไปในประโยคประมาณนี้ คือมันจะสามารถเอ่อแบบ ถ้าแบบเราอยากซื้อแต่ไม่มีเงินประโยคมันแบบคล้องจองกันมันแบบสู่กันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในรูปแบบนึงนะคะ มันก็จะมีการแบบขัดแย้งกัน เช่นแบบว่า ฉัน ชอบกินมาม่านะ ฉันชอบกินรามยอน แต่ว่าฉันไม่สามารถกินเผ็ดได้อะไรเงี้ย ซึ่งมาม่าส่วนใหญ่มันก็จะแบบรสเผ็ดทุกคน get feel ไหม เออ ประมาณนี้ ก็ เดี๋ยวเรามาดูว่า แล้วเราจะทำยังไงนะคะ ให้มันเป็นในรูปแบบของเอ่อ ในรูปแบบของแต่อะไรอย่างเงี้ย แบบเป็นความขัดแย้งกันอะไรอย่างเงี้ย ไปดูนะคะ อันแรก อันแรกนะคะ 싶은데 อ่า จริงๆเรามันเป็น 싶 ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยมันมีตัวท้ายแล้วถูกไหม เราจะเติม 은 คือมันเป็นเติมอือแล้วก็มีอึนลงมา อ่า เป็นอึน แล้วก็เติมเด ลงไป อ่า เป็น 싶은데 อ่า ต่อมาเป็น อ่า ฮาเนิน อันนี้เป็นฮาดะ ถูกบ่คำคุ้นคำเคยมาก เอางี้ เป็นฮาดะตัดดาออก และเติมเนินเดลงไปเลย อ่า feel ไหม get ไหม เออ มาดูอีกคำดูอีกคำ โพนุนเด โพนุนเด โพดะ อ่า โพดะ แล้วไง แล้วตัดดาออก และเติม นุนเด ลงไป อ่ะ มาดูอีกอัน อ่ะ อันนี้ก็ อิดนุนเด ก็เป็นอิด อิตะ อ่ะ และตัดดาออก และเติมนุน เด ลงไป ประมาณนี้ โอเค นี่นะคะทุกคน อ่ะเราจะดูยังไงว่าแล้วเราเนี่ยจะเขียนยังไงให้มันเอ่อให้มันสมมติว่าเราถ้าสมมติว่ามันเป็นฮยองยงซาแล้วอันเนี้ยเป็นธงซาเราจะเขียนตอบในรูปแบบของอือนีอืนหรือว่าเนนเดนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่ามันเป็นฮยองยงซาเนี่ยเราจะเติมอือนีอืนเดแต่ว่าถ้าเกิดเป็นธงซานะคะเราจะเติมเนนเดลงไปเลยอ่ะต่อมาต่อมาต่อมานะคะก็คืออือดีอืนเลโยอ่าอืมคือมันจะเป็นการพูดแบบว่าแสดงเจตนาแบบความตั้งใจอะไรเนี่ยของผู้พูดแบบในสิ่งที่แบบว่าตั้งใจที่จะทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ออกแนวที่จะแตกต่างกับคำนี้นะมันจะแตกต่างกันอยู่นะคะแต่ว่าคำนี้เนี่ยมันจะเป็นการแบบจะพูดว่าไงอ่ะคืออันนั้นจะคืออันนี้เนี่ยจะเป็นการในรูปแบบที่ว่าจะทำแน่ๆทำแน่นอนในอนาคตฉันจะทำแน่นอนอะไรอย่างนี้แต่ว่าในอันนี้เนี่ยมันเป็นการแบบเป็นการอิงจากความเป็นจริงประมาณว่าอ่ะสมมติอันนี้ฉันฉันเนี่ยอยากจะผอม ไดเอทฉันอยากจะผอมเอ่อฉันอยากจะผอมโดยการคุมน้ำหนักอืมฉันจะทำให้หุ่นของฉันเนี่ยผอมเพรียวโดยการควบคุมอาหารประมาณนี้อันเนี้ยแบบคือจะพูดว่าไงอะแบบอันเนี้ยมันก็จะประมาณว่ามันดึนแบบจะทำอะฉันจะทำอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยอย่างค่ะก็จะเป็นจะไปอันเนี้ยหมอกกินแล้วจะกิน get feel ไหมเออ get feel ไหมอันเนี้ยนายแล้วจะเติมหรือแบบชันแล้วก็จะแบบจะหาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความแบบจะทำอ่ะจะหาเพราะฉันหาไม่เพราะมันมันจืดเกินไปฉันเลยจะเติมซีอิ๊วเพราะฉันหาหนังเพราะเพราะฉันทำหนังสือหายไปฉันเลยจะหาเพราะฉันอยากจะผอมฉันเลยจะควบคุมอาหารเพราะฉันอยากจะไปเที่ยว เพราะฉันอยากจะเที่ยวรอบโลกก็เลยจะไปกับเพื่อนๆอ่ะประมาณนี้นะต่อมาบทที่ต่อมาค่ะจะเป็นประมาณว่าเพราะว่าเพราะว่าอะไรอย่างนี้เรามาดูอันแรกเพราะว่า ฉันเนี่ยชอบอาหารเกาหลีฮันกุกคึมชิ ฉันชอบอาหารเกาหลีเพราะว่ามันอร่อย เพราะว่ามันอร่อย ฉันเนี่ยชอบอาหารเกาหลีมาก เพราะว่ามันอร่อย อ่า มันก็เพราะอร่อย เพราะอร่อย เพราะมันอร่อยถูกไหม เราก็เลยเติมคำว่าอร่อย เราเลยเติมกอรินเดไปตรงคำว่าอร่อย มาชิตะ อ่ะ โอเค ต่อมานะคะ เรามาดูที่ประโยคต่อไปนะคะ ก็คือ เอ่อ 동생은 김치찌개를 못 먹어요 맵거든요 ประมาณว่า เอ่อ เดี๋ยวนะ ประมาณว่ากินแกงกิมจิแล้วเนี่ย กินไม่ได้ หมด ไม่ มัน มันกินไม่ได้ กินแกงกิมจิไม่ได้ เพราะว่ามัน มันเผ็ดนะ ฉันเนี่ยไม่สามารถกินแกงกิมจิได้ เพราะว่ามันแมบตะ มันเผ็ดนะคะ แล้วถ้ามันแบบตะ อ่ะ อ่ะ แมบตะ ปึ๊บ ตัดดาออก และเติมกอดึนโยลงไป มันก็จะกลายเป็นแบบกอดึนโย อ่า มันก็จะแบบ เพราะว่ามันเผ็ด อะไรอย่างเงี้ย อ่า มาดูอีกอัน เอ่อ เพราะว่า เพราะว่ากำลังเรียนเกาหลีมาตั้งแต่ปีที่แล้ว พูทอ ตั้งแต่นะคะ ต่อมา ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะเปลี่ยนคำยังไงให้มันแบบว่า เพราะว่าทำอยู่ เพราะว่าไป อะไรอย่างเงี้ย แบบ เพราะว่าฉันอยากไปเที่ยว แบบ เพราะฉันอยากไป แบบ เพราะฉัน เพราะว่าฉันกินข้าว ฉันก็เลยอิ่ม เพราะว่าฉันเรียนหนังสือ ฉันเลย เพราะว่าฉันไม่เรียนหนังสือ ฉันก็เลยสอบตก อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า อ่า เดี๋ยวมาดูอันแรก ฮาดะ ฮาดะ ตัดดาออกและเติมกอดึนโยไป จะเป็นฮากอดึนโย ต่อมา เราคาดะ ตัดดาออกและเติมกอดึนโยเราจะเป็นคากอดึนโย อ่า อ่า แก้ความจริงละ แก้ความจริงแล้วนะคะ เข้าบทที่เจ็ดแล้วนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันนี้คือ ฮีอึดพุนคิวจิ ฮีอึดพุนคิวจิ อ่า คือเรื่องเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราทำได้ มันก็แบบ เออ มันก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันยากก็ คือจะว่าว่ายังไงดีอะ ต้องทำความเข้าใจกับเรื่องนี้นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ตัวอย่างกันเลย จริงๆ อ่าเราไปดูคำนี้ ป้านกัน อ่า จริงๆแล้วมันเป็นป้านกันแสกเนาะ ป้านกันแสกแปลว่าสีแดง สีแดงนะคะ รูปประโยคจริงๆแล้วอะ คือมันเป็น อ้าว หาย จริงๆมันเป็น ปั้น เสร็จแล้วเราจะตัดหีออก และเติมนี่อื่นลงไป และเติม <laughs> อันนั้นเป็นสีเนาะ มันเป็นคำว่าสี มันก็เลย เสร็จ อ่า ก็เป็นสีแดง สีแดง เอ่อ เพราะว่าฉันเนี่ย โชวาไฮโยชอบ ปันกันแสกสีแดง ประมาณนี้ มันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ก็คือ อย่างเช่นอันนี้ มันจะเป็นประมาณว่า ไม่เปลี่ยนรูป ไม่เปลี่ยนรูป เราจะเติมไปเลย มันจะเป็น อ่า มันจะเป็นโช เสร็จแล้วปุ๊บ เราจะเติม อาร์ แล้วก็ยูไปเลย มันก็จะเป็นโชอยู่ อันนี้จะไม่เปลี่ยนรูปนะคะทุกคน นี่ อันนี้คือที่เราจะไม่เปลี่ยนรูปและนี่นะคะ ก็อยู่ตรงนี้ก็คือ โชโยนะคะ ชอบนะ อ่า อันนี้ก็คือเหล่าที่ไม่เปลี่ยนรูปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูมุนบอบต่อไป มุนบอบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน มุนบอบสุดท้ายนะคะ ก็คือโกอิตะ โกอิตะเนี่ยมันเป็นประมาณว่า เอ่อ เป็นการเล่าเรื่องว่าตอนนี้เนี่ย อ่า กำลังทำอะไรอยู่ กำลังทำอยู่ณปัจจุบันนะคะ เช่น ชมกำลังสอนอยู่ หรือฉันกำลังทำการบ้านอยู่ มันเป็นแบบกำลังอะไรอย่างเงี้ย ฉันกำลังนอน ฉันกำลังกิน อะไรอย่างเงี้ย มันได้เหมือนกันเลย อ่า ตัวอย่างแรกนะคะ ก็จะเป็น ฉันเนี่ย แชกกึนกำลังอ่านอยู่ อ่า ต่อมา ฉันเนี่ยกำลัง ขี่อะไร จักรยานอยู่ กำลังทำอยู่ นะคะ แล้วตัดดาวออกแล้วเติม แล้วเราสามารถตัดดาวออกแล้วเติมอโยได้ก็เป็นอิซอโย อ่ะ สมมติอันนี้ ทาโกอิซอโย จริงๆมันจะเป็นอะไร ทาโกอิตะ ถูกป่ะ เราตัดดาวออกและเติม และเติมซอโยลงไป อโย มันก็จะลากเสียงขึ้นไปเป็น ทาโกซอโย อ่า ทีนี้ เรามาดูอันสุดท้าย ชอเนิน ฉันเนี่ย กำลังดื่ม มาชิโกอิซอโย กำลังดื่มอะไร ดื่มอะไร ชูซิลุน น้ำผลไม้นะคะ คืออันนี้เนี่ย มันจะเป็นรูปเดิมใช่ป่ะ มันจะเป็น มาชิดะ อ่า และตัดดาออก และเติมโกอิตะ ตัดดาออก และเติมซอโยลงไป ก็จะกลายเป็น กลายเป็นอะไรทุกคน มาชิโก 있어요 นะคะ อ่าเนี่ยก็จะคืออันนี้นั่นเองทุกคน โอเค วันนี้นะคะ ทั้ง แปด 문법ของเราจบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็ต้องขอบคุณแซมนิดด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ 안녕하세요 감사합니다.